ฝน นอนรีสอร์ทนี่นะเฮา
นอนใส่กันนอนตัวถามหาแม่มึงติ
แล้วกูสินอนใส่หมู่หมานี่
ห่วย นอนใส่กับยาแม่มึงแล้ว เกี่ยวดิ
สวัสดีครับ
ว่างบ่ครับ
ว่างอยู่หันน่ะ มีห้องหนึ่ง
บ่ห้องพิเศษบ่ล่ะ
ห้องพิเศษ โอ้มาบ่ซ้ำเก่าเลยเนาะ มาบ่ซ้ำหน้าเก่าเลย
บ่หาแม่มึงตี
มันคือของน้ำสลาย
ห้องอย่างดีเลยเว้ย มาเสียเวลากู โอ้ย
พาพ่อมานอนน้ำรถ
อดเลยกู